ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมหงส์แดงเปิดบ้านยัดเยียดความปราชัยให้เบรนท์ฟอร์ด สามต่อศูนย์ ศึกพรีเมียร์ลีก หนึ่ง รูปเกมไม่แย่แต่ขาดความเฉียบคม เกมนี้หากดูแต่สกอร์ สามต่อศูนย์ หลายคนคงคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดโดนยำใหญ่ชนิดที่สู้ไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงวันนี้โธมัสแฟรงค์วางแผนมาได้ดีกับการไล่บีบเกมสูง จนลิเวอร์พูลขึ้นเกมได้อย่างยากลำบาก แถมยังมีหลายครั้งที่พลาดเสียบอลในแดนจนเกือบโดนทีมเยือนลงโทษแต่จุดที่แตกต่างกันในเกมนี้ก็คือเมื่อลิเวอร์พูลมีโอกาสพวกเขาสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ แต่กับเบรนท์ฟอร์ดโอกาสที่มีเหน่งๆหลายต่อหลายครั้งในครึ่งแรกกลับพลาดไปอย่างไม่น่าให้อภัย โดยเฉพาะลูกหลุดเดี่ยวของแบรนด์เอมเบโมรวมถึงอีกหลายๆครั้งที่บอลโนเนียหน้าปากประตู ซึ่งหากเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เกมอาจจะไม่ขาดลอยแบบนี้ สอง ลูกโด่งยังสร้างปัญหาให้กับหงส์แดง แม้เกมนี้ลิเวอร์พูลจะเก็บคลีนชีทเอาไว้ได้อย่างงดงามแต่รายละเอียดภายในเกมจะเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขามีปัญหาชัดเจนเมื่อโดนเบรนท์ฟอร์ดบอมเข้าใส่อย่างหนัก ซึ่งหลายครั้งก็สร้างความหนักใจให้แนวรับเจ้าถิ่นได้เป็นอย่างดี ทั้งจังหวะการประกบตัว จังหวะขึ้นโขก รวมถึงการยืนตำแหน่งที่มักจะเป็นทีมเยือนที่เก็บตกได้เสมอ อย่างดีที่สุดท้ายทีมของโธมัสแฟรงค์จบไม่ได้เอง เพราะนี่อาจเป็นปัญหาในระยะยาวได้ หากคล็อปยังแก้ปัญหาการโดนโจมตีด้วยลูกกลางอากาศแบบนี้ไม่ได้ สาม ซาลาห์ขึ้นแท่นรองดาวซันโว สองประตูในเกมนี้แม้ช่วงหลังผลงานจะ drop ลงไป แต่นั่นก็เพียงพอจะส่งให้โมซาลาห์ยิงครบ สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีก ขึ้นแท่นเป็นรองดาวซันโวฤดูกาลนี้ เป็นรองเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ปัจจุบันทำไปแล้ว สิบสาม ประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนอันดับรองลงมาประกอบด้วยซนเฮืองมินและจารอดโบเว่น แปด ประตู ตามมาด้วยคัลลัมวิลสัน เจ็ด ประตูด้วยกัน สี่ ขึ้นอันดับสองก่อนเบรกทีมชาติสามแต้มในเกมนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลทะยานขึ้นอันดับสองกับการมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สิบสอง เกม แซงหน้าสเปอร์ที่พลาดท่าพ่ายต่อวูฟ สองต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แถมข่าวดีคือแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงทำได้เพียงบุกเสมอเชลซี สี่ต่อสี่ นั่นเท่ากับว่าหงส์แดงมีแต้มตามหลังเรือใบสีฟ้าอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้น และที่น่าสนใจคือหลังจากพักหนึ่งสัปดาห์ในช่วงฟีฟ่าเดย์กลับมาเกมแรกของสัปดาห์จะเป็นเกมยักษ์ชนยักษ์ที่ทีมของคล็อปจะต้องบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมทันทีวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ดิโก้โชต้ากองหน้าลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องลุ้นแชมป์หลังจากเกมถล่มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อศูนย์ ใช่มันดีเสมอที่ได้กลับมาที่แอนฟิลด์และคว้าชัยชนะ สิ่งสำคัญคือต้องออกไปพร้อมสามแต้ม เมื่อถูกถามถึงความคงเส้นคงวาของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสกล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมว่าเขาเป็นแบบนั้นมาตลอด เป็นตัวอันตรายต่อประตู สร้างโอกาสและสำคัญมากสำหรับเรา อย่างที่ทุกคนรู้ เขาแสดงความยินดีกับเขาด้วยกับประตูที่ สองร้อย ของเขาในพรีเมียร์ลีก เห็นได้ชัดว่าเราเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกัน และเราพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยทีม นั่นคือสิ่งที่เราต้องการทำต่อไป สำหรับการลุ้นแชมป์โชต้ากล่าวว่ามันยังเร็วเกินไป เราจำเป็นต้องเอาชนะต่อเพื่อที่จะต่อสู้ในการลุ้นแชมป์ไปจนจบ มันยังเป็นเส้นทางที่ยาวไกล คุณไม่มีทางรู้หรอก มันยังเป็นวันแรกๆ และผู้คนต่างต่อสู้เพื่อสโมสรของพวกเขา นั่นคือสิ่งที่เราอยากที่จะเห็น หวังว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ในตอนท้าย คล็อปเคืองโปรแกรมหงส์เยือนเรือหลังทีมชาติ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตั้งคำถามถึงโปรแกรมนัดต่อไปที่ต้องลงสนามเร็วในการไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังเบรกทีมชาติ ลิเวอร์พูลเพิ่งเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดทำให้ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสมอเชลซีเพียงคะแนนเดียว และทั้งสองทีมจะเจอกันในโปรแกรมนัดแรกหลังเบรกทีมชาติเดือนนี้ที่พรีเมียร์ลีกวางคิวให้ลงสนามในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หงส์แดงและเรือใบสีฟ้าต่างได้รับผลกระทบเพราะมีนักเตะไปเล่นทีมชาติหลายคน โดยเฉพาะนักเตะอเมริกาใต้ที่จะเดินทางกลับสโมสรช้ากว่านักเตะยุโรป ขณะที่พรีเมียร์ลีกกลับวางโปรแกรมให้คู่นี้เตะกันเร็วในวันเสาร์ คล็อปป์กล่าวว่านักเตะตอบสนองได้อย่างดี แต่ตอนนี้พวกเขาต้องแยกย้ายไป และเมื่อถึงเวลากลับมาพวกเขาก็จะได้ซ้อมเพียงครั้งเดียวก่อนลงเล่นกับแมนซิตี้ เราชนะดังนั้นคงไม่มีใครบอกว่าผมกำลังคร่ำครวญ แต่คุณจัดโปรแกรมแบบนี้ในวันเสาร์ตอน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้อย่างไร เอาตรงๆเลยนะ คนที่ตัดสินใจเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้เข้าใจฟุตบอลเลย สองทีมนี้ที่น่าจะมีนักเตะทีมชาติสัก สามสิบ คนได้ พวกเขากลับมาด้วยเครื่องบินลำเดียวกัน พวกนักเตะอเมริกาใต้ทั้งหมด พวกเขาบินกลับมาด้วยกัน นั่งลำเดียวกัน มาจากอุรุกวัย บราซิล อาร์เจนตินา โคลัมเบีย เครื่องหนึ่งลำและเดินทางมาถึงมันบ้ามาก แต่เราก็ต้องพยายามทำให้แน่ใจว่าเราพร้อม สแตทแมนเดฟรายงานสถิติเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามสำหรับเกมคว้าชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด ลงเล่นครบ เก้าสิบ บวกนาที สัมผัสบอล เจ็ดสิบสาม ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ ห้าสิบสี่ต่อหกสิบ ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวแม่นยำ สิบต่อสิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลบนพื้น สี่ต่อห้า ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ ห้าต่อหก ครั้ง บล็อกลูกยิง สอง ครั้ง เคลียร์บอลสำคัญ สี่ ครั้ง แย่งบอลคืนมาได้ สอง ครั้ง ชนะแท็กเกิล สาม ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง หก ครั้ง โอกาสยิง หนึ่ง ครั้ง ไม่มีคู่แข่งเลี้ยงบอลผ่านไปได้เลย นับตั้งแต่ที่ฤดูกาลนี้เริ่มต้นขึ้นกัปตันฟานไดค์แสดงให้เห็นแล้วว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขสำหรับเขา แข็งแกร่งทางบอลดี คุมเกมดี คุมจังหวะดี อ่านเกมขาดก่อนเข้าปะทะ นิ่งมากในลูกกลางอากาศ และที่สำคัญเกมรับต้องมีเขาในเกมครับ นี่คือผู้บัญชาการเกมรับที่ลิเวอร์พูลจะขาดไปไม่ได้เลย แอล เอฟ ซี Stat รายงานสถิติคอสตาสซิมิคาร์ปะทะเบรนท์ฟอร์ด เก้าสิบ นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล เจ็ดสิบสาม ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สามสิบสี่ต่อ สี่สิบ ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดวลกลางอากาศ หนึ่งต่อหนึ่ง ครั้ง สกัดบอล สองต่อสาม ครั้ง เคลียร์บอล หนึ่ง ครั้ง เก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลได้ เจ็ด ครั้ง ครอสบอลเข้ากรอบเขตโทษ สิบ ครั้ง สอง แอสซิสต์ เกมนี้ยกระดับตัวเองได้ดีมาก ทำได้ดีเลยทีเดียวในจังหวะต่างๆ ทั้งรุกและรับ แม้ว่าปัญหาของเขาก็คือความเร็ว แต่ก็พยายามที่จะกลบในจุดนั้นได้ดี มีการเข้าบอลที่ดีขึ้นไม่แย่เหมือนเกมที่แล้ว เกมนี้ดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยทีเดียว เล่นดีก็ต้องชื่นชมกัน เพราะเกมนี้จัดไป สอง แอสซิสต์ แม้ว่าประตูที่ดิโอโก้ โชต้าจะยิงเหมือนทำมาเอง แต่เขาคือคนส่งบอลให้ และประตูที่สองที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำได้ในแอสซิสต์ของเขา ที่บอลเกือบจะออกเส้นหลังประตูไปแล้ว นั่นคือความพยายามและการครอสที่ดีเลย และประตูนี้มีความหมายมาก เพราะมันช่วยลดความมั่นใจลงไปมากสำหรับคู่แข่งอีกด้วย แอล เอฟ ซี ที วี รายงานว่าคอสตาซิมิคาร์พูดถึงผลงานของเขาในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับผลงานในเกมนี้เป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดในรอบหลายๆเกมที่ผ่านมาของผม ผมอยากจะเล่นให้ดีขึ้น และช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำมันได้ ผมอธิบายไม่ถูกเลย มันไม่ใช่ฟุตบอลที่ดีที่สุดที่ผมเล่นในช่วงนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมมาก่อน ผมทำได้ดีกว่านี้มาก นี่เป็นครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นกับผม ผมอยากจะมีสมาธิ และคิดว่าตัวเองเป็นผู้เล่นที่ดี และโชคดีที่มีโอกาสได้อยู่ที่ทีมนี้ และตอนนี้ผมเองก็หวังว่าจะทำให้มันดียิ่งขึ้น แน่นอนผมรู้ถึงคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้น แต่ผมจะเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดัน และสู้ต่อไป ผมแค่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานให้หนักต่อไปก็เท่านั้น เบนมีกองหลังเบรนท์ฟอร์ดยอมรับว่าเป็นงงมากที่คริสเตียนนอร์การ์ดไม่ได้แม้กระทั่งฟาวล์จากการถูกเข้าปะทะ โดยวาตารุเอนโด แต่ปฏิเสธที่พูดถึงว่ามันควรเป็นใบแดงหรือไม่ ชัดเจนว่าน่าผิดหวังกับการเสียสามประตู มันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเกมที่ยาวนาน เราสร้างโอกาสได้ในครึ่งแรก มันรู้สึกเหมือนคุณมาแอนฟิลด์แล้วคุณได้รับโอกาส คุณก็ต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ พวกเขาเป็นทีมระดับท็อป แต่เราก็กล้าหาญและเล่นเกมโต้กลับได้ดี พวกเขาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีมาก และมีผู้เล่นคุณภาพ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยาก เราอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมีความรู้สึกดีๆรอบทีม และก็ยังคงเป็นอยู่ ตอนนี้เราจะได้พัก และเรามีเกมใหญ่กับอาร์เซนอล ที่กำลังจะมาถึงดังนั้นเราจะตั้งตารอสิ่งนั้นเราเล่นเกมรับได้ดีเป็นเวลานานและก็สร้างโอกาสให้กับตัวเอง เราต้องแข่งกับทีมใหญ่อยู่เสมอเราต้องการที่จะลงไปและเอาชนะเราพยายามอยู่เสมอเราจะทำต่อไปเราจะดูว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนและดูว่าเราจะไปที่ไหน เมื่อถูกถามถึงจังหวะที่วาตารุเอนโดเข้าปะทะใส่คริสเตียนนอร์การ์ดมันไม่ได้ดูเหมือนเป็นการเข้าปะทะที่ดีเลยในเวลานั้นผมรู้ว่าคริสเตียนมีแผลเล็กน้อยใต้เข่าของเขามันดูเป็นการฟาวล์ในเวลานั้นผมไม่อยากเชื่อเลยที่เขาไม่ได้ฟาวล์ ใบแดงหรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้ผมไม่ได้เห็นภาพรีเพย์แต่คนก็พูดถึงว่ามันต้องเป็นสักใบคุณไม่อยากเห็นผู้เล่นโดนไล่ออกแต่ผมแปลกใจที่มันไม่ฟาวล์ Breaking ฟาบิก ฮอว์กินจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้และทางทีมชาติได้ทำการเรียกอักเซลดิซาซีกองหลังของเชลซีไปทดแทนในตำแหน่งของเขาแล้ว อีบูโกนาเต้มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงด้านซ้ายในขณะที่เขากำลังวอร์มอัพเพื่อเตรียมจะลงสนาม ในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับตูลูสในยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บนี้ของเขาจะทำให้เขาต้องรักษามันอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์จากนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ